ตอนแรกเหมือนจะไม่มีลูกครับแต่งไปแต่งไป อู้ บ่รู้ว่าลูกมันมาจากไส ปีนี้ก็เช่นเคย ดกคือเก่าครับ ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ สงสัยนายจ้างนี่ จะยิ้มแป้นอีกแล้ว ลูกสวยๆครับ อ่อนๆจ้ะ ยังไม่แก่ เดี๋ยว พอแต่งกิ่งเสร็จ เดี๋ยวก็สิเริ่ม สุก ใส่ปุ๋ยใส่ บำรุง นิดหน่อยก็ ใกล้แล้วครับถึงฤดูเก็บเกี่ยว สวยครับสวยสวยสวย ตรงเองเต็งครับ สวยครับ วิวสวยดี